สวัสดีครับ วันนี้คุณนนท์จะพาเด็กๆนะครับ มาทำความรู้จักกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันครับ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับถูกเขียนขึ้นนะครับ และก็ถูกคิดขึ้นจากนักคณิตศาสตร์ชาวโบราณครับ ซึ่งชื่อว่าพีทาโกรัสนั่นเองครับพีทาโกรัสเป็นใครครับพีทาโกรัสเนี่ยเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวกรีกโบราณนะครับเขาเกิดอยู่บนเกาะซาโมสเมื่อประมาณ 570 ปีก่อนคริสตกาลนะครับพีทาโกรัสนะครับเป็นผู้ที่ค้นพบทฤษฎีบทพีทาโกรัสครับซึ่งเป็นทฤษฎีบทที่นะครับมีความสำคัญทางคณิตศาสตร์เป็นอย่างมากนะครับจึงเป็นบุคคลสำคัญของคณิตศาสตร์นะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ค้นพบทฤษฎีที่ปัจจุบันนี้นะครับก็ยังต้องใช้กันอยู่ หรือทุกวันนี้เรายังต้องมาเรียนกันอยู่นะครับในส่วนของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นเองครับ ไปถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณนนท์จะพาไปดูและทำความเข้าใจกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจนะครับกับองค์ประกอบของสามเหลี่ยมมุมฉากของพีทาโกรัสก่อนนะครับ สามเหลี่ยมพีทาโกรัสนะครับก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากครับซึ่งสามเหลี่ยมมุมฉากคุณครูได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าประกอบไปด้วยด้าน3ด้านนะครับและก็มุม3มุมแต่สามเหลี่ยมมุมฉากจะต้องมีมุมมุมหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมุมภายในเนี่ยกลาง90องศานะครับนี่อย่างเช่นสามเหลี่ยม ABC ที่ครูกำหนดให้นี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากและมีมุมที่ C นะครับเป็นมุมฉากนะครับดังนั้นนะครับองค์ประกอบของด้านทั้ง3นะครับประกอบไปด้วย ด้านฝั่งนี้นะครับด้าน C นะครับเป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากเราเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากครับและด้านที่เหลือนะครับด้านที่เหลือก็จะเป็นด้าน A กับด้าน B สองด้านนี้นะครับเราเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากครับ เป็นด้านประกอบมุมฉากนะครับดังนั้นนะครับพีทาโกรัสเขาให้ความหมายและให้ความสำคัญของเรื่องนี้มากเลยครับเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมครับเขาบอกว่าพื้นที่นะครับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับที่อยู่บนด้านตรงข้ามมุมฉากด้านนี้นะครับหรือด้าน C เนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับพื้นที่ของด้านประกอบมุมฉาก2ด้านนี้รวมกันครับนี่ก็คือพื้นที่ของด้านนี้นะครับด้านที่เป็นด้านสีชมพูเนี่ยจะเท่ากับพื้นที่ของด้านสีเหลืองนะครับบวกกับพื้นที่ของด้านสีม่วงนะครับโอ้โหนี่คือคุณสมบัติวิเศษมากเลยครับที่ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเป็นผู้คิดค้นนะครับแล้วก็ค้นพบทฤษฎีตรงนี้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถ นำองค์ความรู้ของพีทาโกรัสเนี่ยเอามาใช้ในการหาความยาวนะครับของด้านทั้ง3แบบมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะครับ พีทาโกรัสบอกว่าด้านที่อยู่ด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเนี้ยนะครับ พีทาโกรัสบอกว่ามีค่าเท่ากับ c กำลังสองครับ ก็คือด้านยกกำลังสองนั่นเองนะครับในสูตรของการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็คือ c กำลังสองนะครับ จึงมีความสัมพันธ์ก็คือ c กำลังสองนะครับเท่ากับ a ยกกำลังสองบวกกับ b ยกกำลังสองนั่นเองครับ และสูตรนี้แหละครับที่เป็นสูตรทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่สำคัญทำให้เราต้องมาศึกษาแล้วก็มาทำความเข้าใจนะครับ เพราะเราสามารถเอาความสัมพันธ์ของอัตราส่วนทั้ง 3 ด้านเนี่ยนะครับ มาหาความสัมพันธ์ของรูปอื่นๆ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของรูปที่มีความสัมพันธ์ก็คือเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันนะครับ นะครับ เราเรียกด้านตรงข้ามมุมฉากด้านนี้นะครับ หรือส่วนของเส้นตรง AB ส่วนเนี้ยว่าเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ซึ่งมีขนาด c หน่วย และด้านประกอบมุมฉากด้านที่1นะครับ ก็คือด้าน BC นะครับ ยาว A หน่วย และอีกด้านนึงนะครับ ที่เป็นด้านประกอบมุมฉากอีกรูปหนึ่งก็คือด้าน AC ครับ ยาวขนาด B หน่วยนั่นเองนะครับ เรามาลองดูตัวอย่างสักข้อหนึ่งนะครับว่าจากสูตรทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยนะครับนำมาหาความสัมพันธ์แบบไหน เราจะหาอย่างไรนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ สมมุติว่าสามเหลี่ยมรูปหนึ่งนะครับ เป็นสามเหลี่ยม ABC นี่แหละ ที่กำหนดความยาวของด้านทั้งสองมาให้นะครับ โดยกำหนดให้ด้านนี้ครับ ด้านประกอบมุมฉากด้านที่ 1 ยาว 3 หน่วยนะครับ ด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งยาว 4 หน่วยนะครับ จงหาความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากครับนี่ด้าน AB ด้านนี้นะครับ ว่ามีขนาดกี่หน่วย แน่นอนครับเราก็สามารถนำเอาทฤษฎีบทของพีทาโกรัสที่บอกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองใช่ไหมครับ จะมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกันนะเพราะฉะนั้นเราลองมาดูครับจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสสามารถหาความสัมพันธ์ของความยาวนะครับ หาความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนี้ได้อย่างไร มาดูกันครับ จาก c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ ซึ่ง c กำลังสองก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ จะมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกัน ซึ่งก็คือ 3กำลังสองนะครับ บวกกับ 4 ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ ซึ่ง 3กำลังสองก็มีค่าเท่ากับ 9 ครับ และ 4กำลังสองก็มีค่าเท่ากับ 16 การยกกำลังสองก็คือการคูณกัน 2 ตัวนะครับ3คูณ3มีค่าเท่ากับ 9 4คูณ4มีค่าเท่ากับ 16 นั่นเองครับ9บวก16นะครับมีค่าเท่ากับ 25 เพราะฉะนั้น c กำลังสองหรือด้านตรงข้ามยกกำลังสองเนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับ 25 ครับ อะไรครับที่ยกกำลังสองแล้วนะครับมีค่าเท่ากับ 25 หรืออะไรก็ตามนะครับที่คูณกัน 2 ตัวแล้วมีค่าเท่ากับ 25 ครับ ก็คือ5คูณ5นั่นเองครับเพราะฉะนั้นความยาวของ C นะครับจึงมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองครับและนี่ก็คือการหาความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับจากคุณสมบัติของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นเองครับมาดูอีกข้อนึงนะครับ สมมุติว่าข้อนี้นะครับไม่ได้ให้หาความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากแต่ให้หาความยาวของด้านประกอบมุมฉากล่ะทำยังไงครับแน่นอนครับเราก็ยังหยิบยกนะครับทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่บอกว่า c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองนี่แหละนะครับเอามาหาความสัมพันธ์ได้ครับยังไงอะครับ ก็แทนค่าได้ตามปกติเลยครับ c คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับซึ่งเราทราบแล้วว่ายาว13ก็แทนค่าเป็น13ยกกำลังสองนั่นเองครับส่วนด้าน A นะครับสมมุติเราไม่ทราบเราก็ให้เป็น A ไว้ก่อนนะครับก็คือด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งส่วนด้านอีกด้านหนึ่งเราทราบแล้วนะครับเราก็เอามาแทนค่าได้เลยดังนั้นนะครับเมื่อแทนค่าออกมาแล้วผลลัพธ์กลายเป็น13ยกกำลังสองเท่ากับ169นั่นเองครับเขียนผิดนะครับ169ครับและ5กำลังสองก็มีค่าเท่ากับ25นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราอยากทราบด้าน A นะครับด้าน A หรือด้านประกอบมุมฉากด้านนี้นะครับก็ต้องทำการลบ25ทั้งสองข้างของสมการหรือย้าย25ไปลบฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมครับกลายเป็น169นะครับ169ลบ25เท่ากับ144นั่นเองครับเพราะฉะนั้น c กำลังสองมีค่าเท่ากับ144อะไรคูณกัน2ตัวนะครับเท่ากับ144นั่นก็คือ12นั่นเองครับเราจึงทราบความยาวของด้านประกอบมุมฉากด้านนี้ว่ายาว12หน่วยนั่นเองครับอีกสักข้อหนึ่งนะครับ จงหาค่าของ x นะครับนี่เมื่อ x ก็เป็นด้านประกอบมุมฉากนะครับเป็นด้านประกอบมุมฉากใช้สูตรไหนครับครูก็ใช้สูตรเดิมนะครับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่ว่า c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองนั่นเองครับเราทราบความยาวด้านไหนเราก็แทนค่าไปด้านนั้นนะครับเราทราบความยาวด้านตรงข้ามว่ายาวเท่ากับ10เราก็แทนเข้าไปที่ c ครับเราทราบด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งนะครับว่ายาวเท่ากับ8เราก็แทนค่าเท่ากับ8ครับและอีกด้านหนึ่งเราก็ติดตัวแปรไว้จากนั้นเราก็หาค่าของเลขยกกำลังนะครับ10ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ100นะครับ8ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ64นะครับดังนั้นเราอยากทราบ b นะครับซึ่ง b นะ คือด้านประกอบมุมฉากเราก็ต้องย้ายหรือทำการลบ64เข้าทั้งสองข้างของสมการนะครับเพื่อให้เหลือ b เพียงข้างเดียวนะครับจะทำให้ได้ว่า100ลบ64นะครับมีค่าเท่ากับ36นั่นเองเพราะฉะนั้น b กำลังสองนะครับมีค่าเท่ากับ36 b เดียวนะครับก็คืออะไรคูณกัน2ตัวมีค่าเท่ากับ36ครับ3ก็คือ6นั่นเองครับเพราะฉะนั้นความยาวของด้านที่เหลือนะครับก็คือด้านประกอบมุมฉากด้านนี้จึงมีค่าเท่ากับ6หน่วยนั่นเองครับ และนี่ก็คือตัวอย่างนะครับของการหาความยาวของด้านทั้ง3นะครับโดยการที่เราทราบด้านมา2ด้านให้เราหาอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆมาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะครับนี่ลองหาความยาวของโจทย์ต่อไปนี้ ไว้ลองไปทำเป็นการบ้านนะครับหรือลองฝึกนะครับจากแบบฝึกหัดตรงนี้ว่าเราจะหาความยาวของด้านที่เหลือได้หรือไม่ รูปแรกครับ x อันนี้คือความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากหรือ c นั่นเองใช่ไหมครับต่อมาครับรูปที่2 x ที่อยู่ตรงด้านประกอบมุมฉากด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้น x ตรงนี้อาจจะเป็น a หรือ b ก็ได้นะครับอยู่ที่เรากำหนดแต่เป็นด้านประกอบมุมฉากนะครับ และข้อสุดท้ายครับรูปสุดท้าย x ก็อยู่ด้านประกอบมุมฉากฝั่งทางนี้นะครับเพราะฉะนั้นเป็น a หรือ b ก็ได้นั่นเองครับโอเคครับและนี่ก็คือความรู้พื้นฐานนะครับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับว่ามีความสำคัญนะครับเพราะว่าสามารถนำมาหาความยาวของด้านทั้ง3ได้นะครับเมื่อมีมุมมุมหนึ่งกลาง90องศาเองนะครับเราสามารถหาความยาวแบบมีความสัมพันธ์ของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นก็คือ c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองนั่นเองครับสำหรับคุณนนท์ฝากไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ